อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับเราทั้งๆท,ที่เราทำความดีแต่ว่าผลสนองให้กับเราเป็นปัจจัยแห่งความร,ารับรอนนั่นถือว่าเราใช้นี่กรรมเข้าไปชาตินี้เราไม่ได้ทำเขาใช่ก่อนเราคงทำเขา เมื่อเขาจะมารับผลของเขาคืนก็คืนนี้ก็ไปตามอาธิยศใยใครเขาจะดา่าเราก็เฉยยิ้มเราไม่ได้มีโอกาสใช้นี่แล้วใครเขาจะดินทาาเราก็ยิ้มเขาเขาจะแกล้งแกล้งก็ช่างตั้งหน้าตั้งตาทำความดีถ้าน,นอกจะนั้นก็มีจิตน้อมในความไม่การ ว่าโอนอคนทั้งหลายเหล่านี้ทำไมเจ้าหโง่อย่างนี้แ้่เขาด่าเราแล้วก็เราด่าตอบเขาจะมีความสุขกับความทุกข์เราเป็นมิกับเขาเขามีความสุขเพราะเรากับเขารักกันแต่ว่าถ้าเขาประกาศตนเป็นศัตรูกับเราเราก็ไม่ประกาศตนเป็นศัตรู แต่ว่าตัวเขาเหล่านั้นเขาจะมีความสุขไหมเขาก็มีความทุกข์เพราะว่าเขาคิดว่าเราเป็นศัตรูกับเขาเขาจะต้องระแวงอันตรายที่เราจะทํากับเขานั่น,นแสดงว่าเขาสร้างความทุกข์ของเขาเองคนเลวกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะว่าการประกาศตนเป็นศัตรูกับคนอื่น บางทีคนอื่นยังไม่คิดว่าจะทำอันตรายเขาแต่เขาคิดเขาคิดว่าคนเราเปือคนที่เขาด่าไว้เขาว่าไว้เขานินทาไว้เขากล่นแกล้งไว้จะทำอันตรายกับเขาคนประเภทนี้ใจของเขาไม่มีความสุข